ครูกูส แม่เอาเก้าอี้หนูไปวางไว้ตรงนู้นดิ แล้วแม่มานั่งเก้าอี้เนี่ย
อ๋อ
น้ำพริก น้ำพริกบ่ น้ำพริกบ่
บ่
ขาดชะอมเนาะ
ฮะ
ขาดชะอม
ผัดชะอมกับต้นหอมแล้วก็ใบนางรัก
อย่าเรื่องมาก มันไม่มี มันไม่มี กินข้าวเกมเอง
ไม่เอาได้ไงน้ำพริก
ที่มันตักแกงเผ็ดเหนียวเหนียว
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ช้อนนึง
กินข้าว กินข้าว กินข้าวเช้า วันนี้มีอะไรบ้าง มีปลาส้ม ปลาส้ม ปลาหยังว่า ปลาซิล แกงเห็ด แกงเห็ดเผิ้งหวานของประเทศนอร์เวย์นะคะเนาะ แกงให้แม่กับน้องกินเนี่ย แล้วก็ปลาจิโกทอด ไหม้นะจักหน่อย มากินข้าว ไม่รู้จะตั้งแบบไหน กินข้าวก่อนออกไปเฮ็ดงานข้าวเช้า ตอนแรกก็กินอันนี้กันแล้วมั้ง เออ
ของสำเร็จรูป
มีน้ำพริกปลาแดก น้ำปลาร้าสับแม่เฮ็ดมาจากบ้าน ค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าว เป็นไงแกงเห็ด เสียมยัง
อร่อย แซ่บ
มันจะเมินๆ เหมือนเห็ดเผิ่งบ้านเฮาบ่ เห็ดเผิ่งบ้านเฮามันสิเหนียวกว่าเนาะ มันสิเมินกว่า
จ้ะ มันได้กินโดนแล้วรสชาติเป็นยังไงลูก
แซ่บนี่ แกงเห็ด ช่วงเห็ดออกนี่คนไทยปานว่างมทองพุ้นตั๊ว แข่งกันหา หวงฮอดป่า <laughs> เขาบ่บอกป่ากันดอกเด้ สุดยอดเลยพี่น้อง ปลาส้ม ปลาทะเลนอร์เวย์ มีหอม หอมเจียวเนาะ แล้วบ่แม่นหอมซอยไป บีบบักนาว ใหม่แหน่จักหน่อย ตอนแรกก็ว่าไฟไม่แรงใช่ไหม กินข้าวแล้วก็จะไปเฮ็ดงาน แม่กับน้องอยู่บ้าน มื้อนี้บ่มีแดดดอกแต่ว่า บ่มีฝนก็พอแล้ว เมื่อวานมาฮอดบ้านบ่าย 3ลงข้อเดียว
ใส่ข่าตะไคร้รสชาติไปอีกแบบนึง
บ่
แบบนี้อร่อย
ตอนแรกเวลาข่อยแกงข่อยใส่เบิดเลยแหละ <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ต้องบ่แปลงๆเนี่ย
แป้งๆอยู่
ข้าวเนี่ย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อันนี้เจ้าไปซื้อมาจากอันนี้เจ้าเฮ็ดเองบ่ ที่เป็น เฮ็ดคือกันเนื้อมันอะ ข้าวเหนียว บ่แน่วันพุธเดี๋ยวจะพาเขาในเมือง
ครับ
เมืองเบอร์เกน วันพุธบ่มีแดดดอกแต่ว่าเบิ่งสภาพอากาศแล้วมันก็น่าจะโอเคกว่า ขอห่อเลย แม่เอาข้าวปะ
พอ เดี๋ยวจกเอง
ข้าวเหนียวนิ่มๆพี่น้อง มาเด้อกับข้าวบ้านเฮาไหม บ่ได้กินโดนแล้ว ปกติกินคนเดียวนี่เฮ็ดอย่างเดียวก็พอ
ตักมาน้อยเกิน
แซ่บเนาะเห็ด ไม่เห็ดเหลืองนำเดี๋ยวเห็ดเหลืองมาผัดน้ำมันหอย นี่ได้เห็ดมันปูนะ ไม่กินปลาส้มเหรอ
กิน
ตักแกงเห็ดด้วยกัน
อร่อยปะ ไม่ใช่ใส่ข่าตะไคร้อะไรมันจะแป่งไปเลย
อันนี้น้ำยะนางใส่หมดเลยเนี่ยนะ
ใช่
เหล้าร้อยเอ็ดเขาก็ใส่กันหรอก
เดี๋ยวเราตำพริกแกงเนาะ
รสชาติเฮ็ดแป้งไปเลยนะ
ปกตินั่งแกงเองเนี่ย พริกแกงจะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดหอมตำร่วมกันเบิด เหมือนแม่มาแล้วว่าใส่แค่อย่างก็
พริกหอม
หอม พริกสดก็หอมแดง
เป็นยังไงล่ะแซ่บปะ
อืม
อันนี้มันเค็มไปปะ
ไม่เค็มเลยนะออกสุ่มๆเนี่ยนะ
เออ
อืม
ใช่เหรอ
อืม มันก็ตื่นมาตี 2เมื่อยท้องไหม ถามพี่เจนเมื่อคืน
เฮ้ย
ก็มึงนอนมึงเปิดโทรศัพท์ใช่ไหม
อืม
กูก็นอนเล่นโทรศัพท์ กูก็คิดว่ามึงยังไม่นอนทีนี้กูปิดโทรศัพท์เอ้าทำไมโทรศัพท์มันวนกลับไปกลับมาคำเดิมมึงเรียกแก๊ส แจ๊ด แจ๊ดฮึ สะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่น ตาเหลือกตาล้าน หาวไง นี่สิรับคักรับเนี่ย
วันไหนนะที่พี่นัทพาไปเมือง
มันพุธ
ไม่พูดเหรอไม่ใช่เตรียมใจไว้
ทำไม
ออกโค้งอีกดิ ไม่มียาดมไหมขอด้วยนะ
โค้งหลายตลบ
อืม
อ่ะก็ยาดมนี่มึงเจอในกระเป๋าเสื้อกูไงอยู่ไหน
ไม่รู้เสื้อพี่นัทอยู่ไหนไม่รู้
มึงก็ไปได้เสื้อเหมือนเดิมใช่ไหม
อืมใช่
ก็อยู่ข้างนอกอะ น้องอีนั่งเมาโค้งพี่น้องโค้งเขาบ้านไอ้นั่งอ่ะ มันโค้งคักโพดโค้งหักศอก โค้งร้อยโค้ง ไม่ต้องห่วงมันมีโค้งทุกที่แหละ
ก็มันจะ
ลงคอเลยเนาะ
อืม
มื้ออื่นพนักงานจะได้ซื้อข้าว
น้ำเข้มข้น
อันนี้สิพ่อบ่ละแม่ แซ่บเลย เย็นนี้อยู่ยาวยันแรงเหมือนตัวเนี่ย ใครบ้า
หน่อยนึง
หรือเปล่า มันคราวนี้เมืองหนึ่งคนเดียวไป เป็นผม คราวนี้เมืองหนึ่งคนเดียวไป ทอดหมูไป ไปนั่งโจกให้ฝรั่งอยากนำ เป็นยายอันหนึ่งไหม
อืม
ยายเออ
ผ้าขาว
ไม่ใช่เนี่ย ไม้อะ ที่นอนปวดหลังปะ กลางหลายในป่าเนี่ยแต่ว่ากลางมันนิ่ม มันก็
ฉูฉีก็สิแซ่บเนาะ
เนี่ยกลางมันนิ่ม
แกงปลาไตก็จะแซ่บ
มีแบบสดอยู่ พริกแกงเขาก็มี เนื้อไม้ดองปะ
จะตักมาฮะ
แต่เนื้อไม้ดองปะ
แกงไตปลาไม่รู้จะกินหรอให้กิน
ก็เป็นแกงส้มปะ
บอ แกงปลา
อืม อิ่ม
อืม แล้วถ้าไม่กินอร่อย
เอาแกงเห็ดเห็นไหมสดไหม
เอาไหม
สดมันสักหน่อยก็ได้
ติดใจเห็ดน้องเอ พี่ว่าเราหายมาได้เนี่ยจังได้กิน บ่มีเวลาไปหา เราไปหาที่โอ้ยได้แต่บักหลายโด
แสดงแล้วหูจักบา
โอ้ยเราไปเบิร์ดขี่มอไซค์ไปเบิร์ดคนเดียว เขาป่าเขาดงไปเบิร์ดบ่อย่างหยังจักอย่างไม่ใหญ่อย่างนี้ งัวอยู่นี่กับตัวบักยังไงบ่ย่างได้เราย่างเขาหาเลย
บ่
เออ เราหากินเก่งได้ยังเนี่ย ข่อยก็ได้กินน้ำเหล้า <laughs> คนหากินเก่ง อยู่ได้บ่อดตายดอก อิ่มแล้ว อร่อยมาก
ร้อน
ทำแล้วก็เก็บ ที่นี่ พี่น้องกับข้าวมื้อนี้ แกงหม้อหนึ่งหม้อบักใหญ่ๆเลยปลาสมกระแสบ ไปละค่ะคลิปนี้ อ่ะโบกมือบ๊ายบาย นี่น้องสาวอีนางกับแม่อีนางนะคะเนาะ พ่อใหญ่นั่งอยู่พุ่น โอ้ยมื้อนี้มีแดดตัวล่ะสู ฮาซูนอีดาก
Jeg må være veldig snar å ta han.
เดี๋ยว
Kanskje han forsvinner fort.
เอ้าเบิ่งในแอปในแอปมันหลอกลวงตัวนี่เสื้อถือแอปบ่ได้แล้วในแอปมันบอกว่าครึ้มทั้งวันว่าซั่น เออพี่น้องมีแดดอยู่แต่ว่ามันก็มีลมอะนะมันหนาว ไปแล้วค่ะเดี๋ยวอีนางจะแต่งตัวไปเฮ็ดงานละ แล้วพอคลิปใหม่จ้า